ก็ละครั้งหนึ่งในอีกไม่กี่นาทีซามีโบนี่มันจะบอกว่าทุกอย่างเกิดมาจากการที่มนุษย์กินหมาเหรอนั่นปัญญาอ่อนวะกูรู้มาจากในหนังสือพิมพ์เพื่อพิสุนักบ้าที่กลายพันธุ์แล้วแฝงอยู่ในเนื้อหม,มา เมื่อบริโภคก็ไปจะทําให้ผู้บริโภคกลายเป็นซอมปี้แล้วซอมปี้ก็จะฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นจนกว่าทุกอย่างบนโลกนี้จะกลายเป็นซอมปี้นี่เราจะตายกันหมดแล้วเนี่ยไม่เพราะก,กูมีนี่ข้อมือเอาชีวิตเราจากซอมมีโดยสันเดย่างแรกเลยนะกุยไอคนที่เขียนหนังสือนี่มันเชื่อใจไม่ได้และไอเฮียนี่เป็นเจ้าของหนังสือนี่เชื่อใจไม่ได้มากกว่าไม่เอานานายกูไม่เคยทําอะไรมือมาก่อนเลยนะ ไม่ต้องมาพูดมึงมันเชื่อใจไม่ได้ใช่แล้วมึงมันเชื่อใจไม่ได้ฮอนมึงไปทําอะไรในทางขยะกําลังหาข้าวเทียนกินอยู่แล้วมึงไม่กลัวซอมบี้เลยเหรอซัมบี้อะไรพู้มึงหุบปากได้ยังกูเป็นคนที่มีคู่มือน,นี่พวกมึงต้องทําตามกูถ้ามึงอยากรอดก็ได้โอเคข้อแรกเลยหาอาวุธป้องกันตัวได้อยู่ไหนอย,อย่ามายุก,กับสมองโกซอมบี้ทูเรส ยี่ยมพวกเราสามารถฆ่าสามีได้และยังสามารถหาอาวุธป้องกันตัวได้ด้วยข้อต่อไปหาเสบียงและสิ่งจาเป็นนั้นเราก็หาเสบียงจากกระเป๋าไอ้นี่เลยดีเอ้อเอไม่ได้ตามกฎข้อที่สม้ามหาเสบียงในกระเป๋าศพแต่กระเป๋าไอ้นี่ดูมีของเยอะดีนี่กูบอกว่าไม่ไงนั้นกูเก็บของไว้คนเดียวก็ได้ ความคิดที่ทดมากที่เรามาหาสเสบียงกันในซปเปอร์มาร์เก็ตก็เหนียอยู่แล้วอุ้ยวัดดีเพื่อนเฮ้ยบอลกูนึกว่าพวกมึงตายกันหมดแล้วซะอีกเดี๋ยวคอนเป็นอะไรจ่างมันเถอะแต่พวกมึงต้องมาหาสเสบียงกันแน่เลยกูก็ด้วยดูนี่ผักที่แสนจะเต็มไปด้วยวิตามินกินผักแล้วแข็งแรงรู้หรือเปล่าใช่พวกเราก็คิดที่จะกินผักอยู่เหมือนกันในนรก <c oughs> ไ้เรวเอ้ยมึงทำอย่างนั้นทำไมข้อปฏิบัติข้อที่สศัตรูที่อันตรายมากกว่าซอมบี้ก็คือมนุษย์ด้วยกันแต่มันดูขัดกับข้อห้ายังไงก็ไม่รู้ดิจากข้อเสแสดงว่ามนุษย์ควรอยู่เป็นกลุ่มกูไม่เข้าใจช่างเถอะกูก็ไม่เข้าใจวิ่งสุดที่ไปเลยหนูรีบวิ่งหนีไปทางนี้ไปเร็วแล้วรีบหนีไปทางร้านด,ดีกว่า โอเคนั่นหนีไปทางหน้าร้านแบบโง่ๆเลยก็ได้ไอ้บันไดเลื่อนไอ้น้อยมึงไม่ต้องสนวิ่งต่อไปน่ากูเอ้ไม่นะอย่าไป ช่างมันเธอโกยพวกเราก็อยู่ได้ถึงไม่มีมันเหรอแล้วถ้าเกิดปัญหาการถูกล้นโดยโจนห้าร้อยล่ะหยุดอย่าขยับมากับเราซะทำไมอยากตายวายโจนห้าร้อยโจนเหเรอเปล่าเราเป็นคนของรัฐบาลแต่บางครั้งคนก็ชอบเข้าใจผิดแต่ช่างเถอะมากับเราซะดีๆนั่งเก้าอี้สบายไหมนั่งเก้าอี้สบายไหมมึงต้องการอะไรจากกู้ กูบอกให้มึงเอาก็อีมาให้เด็กนั่งไม่ใช่ทรมานเด็กโอเคเด็กๆอย่างที่บอกพวกเราเป็นคนของรัฐมีหน้าที่ปกป้องประเทศโด,ดยระเบิดนิ <c oughs> ดวเคลียร์และนี่คือแผนกู้ชาติของเราพวกเราอยากให้เธอนำระเบิดนี่ีไปทางประตูหลังแล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์เมื่อเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไประยะหนึ่งพอ,อที่ระเบิดลงมาตุ้มช่วยประเทศไทยไว้ได้แล้วง่ายนิดเดียว <C oughs> เฮยเอ้ยง่ายอย่างนี้แล้วทำไมไม่ทำเองล่ะวะ มีปัญหาอยู่สองอย่างอย่างแรกเลยนะประตูหลังปัดค่อนข,ข้างเก่าและขึ้นสนิมถ้าเปิดประตูมนะันอาจจะเกิดเสียงน่ารำคาญจนเรียกซอมบี้นับล้านตัวเข้าซึ่งเราจะเป็นคนถ่งเวลาไว้ให้และอีอย่างพวกเรานั่งเฝ้าอเอร์เบิร์ดี่จนขาเป็นเน็บชาไม่สามารถเดินไปไหนเกินระยะสิบเมตรได้เจอเป็นพระอ,อมใช่หรือเปล่าเด็กๆนี่ลุมบุญโชคคนขับเฮลิคอปเตอร์อมุกเธออย่าลืมเอาไปด้วยละ่ะ โอเครู้ทุกอย่างแล้วเต็มตัวเดี๋ยวแล้วข้างนอกเราจะเจอกับอะไรยังมากก็แค่ซอมบี้สีห้าตัวแล้วนะกระจอกได้มึงลุยเลยเดี๋ยวกูกับฮอนดูหลังมึงให้โชคดีนะเด็กๆเ,เพื่อประเทศไทย,ยไ,ไปไปไย ไม่ถึงสิบเมตรนี่น้ำตาแทบไหลพวกมึงไม่รอดหรอกถ้าไม่มีกอ,อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮลริคอปเตอร์รับน้ำหนักคนสี่คนระเบิดนดืเคลียร์แล้วมาสองตัวไม่ไหวนั้นเราก็แค่ยนของไม่จะเป็นออกไปว้าย มันไม่ได้ผลอาจจะเป็นเพราะมึงยังไม่ได้ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์หนัก10บตันนี่ก็ได้นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องโยนหอนออกไปใช่ไหมใช่กูไม่ไตายตประเทศไทยปลอดภัยแล้วไม่อยากเชื่อว่าเราจะรอด พวกเราไม่ได้แค่รอดเราฆ่าซอมบ,บี้กินปลากระป๋องและช่วยประเทศไทยไว้แถมยังได้นั่งเฮลิอคอปเตอร์ที่มีคนขับมากประสบการณ์อย่างลุงบุญโชคด้วยฉันขับไม่เป็นเดี๋ยวจริงดิเฮีย yeah.